อริยสัจจคาถา Ye dukkhaṃ na pajānanti. ชนเหล่าใดไม่รู้ทั่วถึงซึ่งทุกข์ Atho dukkhassa sambhavaṃ. ทั้งเหตุเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ Yattha ca sabbaso dukkhaṃ asesaṃ uparujjhati. ทั้งความทุกข์ย่อมดับไม่เหลือโดยประการทั้งปวง ในเพราะมรรคใด Tañca maggaṃ na jānanti. ทั้งไม่รู้ซึ่งมรรคนั้น Dukkhūpasamagāminaṃ. อันเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสงบแห่งทุกข์ Cetovimuttihīnā te. ชนเหล่านั้นเป็นผู้เหินห่างจากเจโตวิมุตติ Atho paññāvimuttiyā. ทั้งจากปัญญาวิมุตติ Abhabbā te antakiriyāya. เขาเป็นผู้ไม่พอเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ Te ve jāti jarūpakā. เขาต้องเข้าถึงซึ่งชาติและชราแน่แท้ Ye ca dukkhapajānanti. ฝ่ายชนเหล่าใดรู้ทั่วถึงซึ่งทุกข์ได้ Atho dukkhassa sambhavaṃ. ทั้งเหตุเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ Yattha ca sabbaso dukkhaṃ asesaṃ uparujjhati. ทั้งความทุกข์ย่อมดับไม่เหลือโดยประการทั้งปวง ในเพราะมรรคใด Tañca maggaṃ pajānanti. ทั้งรู้ทั่วถึงซึ่งมรรคนั้น Dukkhūpasamagāminaṃ. อันเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความสงบแห่งทุกข์ Cetovimutti sampanna. ชนเหล่านั้นเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยเจโตวิมุตติ Atho paññāvimuttiyā. ทั้งด้วยปัญญาวิมุตติ Bhabbā te antakiriyāya. เขาเพียงพอเพื่อจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ Na te jāti jarūpakāti. เขาไม่ต้องเข้าถึงซึ่งชาติและชรา ฉะนี้แล